สวัสดีครับ Quantum นะครับ วันนี้จะมาสอนการใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ อันนี้ ในการสร้างชิ้นงาน สาม มิตินะครับ เป็นพื้นฐานนะครับ โดย ชิ้นงานรูปนี้นะครับ เขาไม่ได้ให้ขนาดมาเนาะเราต้อง อ ฝึกสร้างเองแล้วก็กะให้มันให้รูปออกมา สม สมจริงนะครับ สมจริงกับที่เขาสร้างไว้นะครับ โอเคอื่นเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ SolidWorks New นะครับ New Part ขึ้นมา โอเคนะครับ รูปนี้นะครับที่เขาให้ด้าน top front มา front เห็นว่ามีการ เจาะ counter bore ตรงนี้แล้วก็ทะลุไปถึงด้านล่างนะครับ โอเค อย่างวิธีการสร้างเนี่ยเราอาจจะสเก็ตให้เหมือนด้าน front เหมือนที่เขาทำแล้วก็ เรานะครับก็ไปตัดไอ้ตรง ตรงกลางนี้ทิ้งได้เลย น่าจะเป็นวิธีที่ ดูแล้วน่าจะเร็วที่สุดนะครับ แต่ถ้าสร้างจากด้าน top ลงมาเนี่ย เห็นว่าถ้า จากด้าน top ลงมาไม่ว่าจะ สร้างจากข้างล่างก่อนมันจะได้แค่ชิ้นแค่ข้างล่างแล้วเราก็ค่อยมาสร้างข้างบนอีก สู้เราสร้าง จากด้าน front นะครับ คลิกสเก็ตด้าน front แล้วก็ extrude ไปได้เลย นี่ครับเราก็สร้างรูปประมาณนี้เลยนะครับนี่ ก็มองออกนะครับ ถ้ามองด้าน front ไปมันจะเป็นลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยม ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราสร้างเลย อันนี้ เส้นนะครับ คำสั่งการใช้เส้นผมเริ่มจุดนี้ เอาเค้าโครงก่อนครับ ส่วน ขนาดเดี๋ยวเราลองไปกะเอานะครับว่าจะเอาประมาณไหน โอเคครับ นะคร่าวๆมาแล้วเราก็บอกขนาดจะใช้คลิกตรงนี้หรือใช้คำสั่งลัดก็ได้โดยคลิกเมาส์ขวาค้างนะครับเนี่ย จะมีสี่คำสั่งให้เลือกเราเลือกไปสัญลักษณ์ที่บอกขนาด โดย ให้เริ่มจากตรงนี้ มัน เนี่ยโดยเราก็จะอ้างอิงจากระยะที่เราบอกไว้ตอนแรกอ่ามันประมาณหนึ่งร้อยสามเราก็ปรับเป็นให้เป็นลงเลขลงตัวประมาณหนึ่งร้อยอ่ะตรงนี้อย่าลืมปรับหน่วยนะครับ นี่ เป็นหน่วยเป็นมิลนะครับ โอเค ไปก็ นะความหนาของมัน เราจะ ดูก่อนว่าตอนแรกมันเท่าไหร่ ยี่สิบ อ่ามันยี่สิบกว่าๆเราเอาสักยี่สิบ เพราะดูมันก็ใกล้เคียงกับไอ้ตรงนี้แล้ว แต่ดูเหมือนตรงนี้มันจะสั้นๆไปหน่อยเดี๋ยวเราลองปรับดูว่าจะเอาอยัางไง ตรงนี้ก็เอาให้เท่ากันยี่สิบนะจะใส่ relation ก็ได้นะครับ มีหลายๆวิดีโอที่สอนการใส่ relation แล้วสามารถ ดูได้นะครับ ถือว่าความหนา ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้มันเท่ากันแล้วกันนะครับ เราก็ปรับเป็นยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ เวลาคลิกอย่าไปคลิกโดนไอ้ตรงจุดส้มนะมันจะบอกขนาดไม่ได้ ถ้าคลิกโดนให้เรากด อี เอส ซี ที่คีย์บอร์ดหนึ่งครั้ง ปุ่มบนซ้ายสุดของคีย์บอร์ดนะครับกดหนึ่งครั้งนะมันจะยกเลิกไอ้ตรงนี้ไปเราก็มาคลิกที่เส้นอย่าไปคลิกไอ้ตรงจุดส้มๆตรงกลางคลิกที่เส้นนะครับ ก็ปรับยี่สิบ เอาให้เท่ากันหมดเลย ลองซูมเอาดูกดแล้วยิ่งเลื่อนเข้าเลื่อนออกซูมเอาดูนะครับ ดู มันดูหนาๆไปนิดหนึ่งอาจจะต้องเพิ่มระยะ ความยาวตรงนี้เข้าไปเดี๋ยวลองดู ถ้าแบ่ง ถ้าเราแบ่งครึ่งตรงนี้เป็นห้าสิบ ห้าสิบดูนะครับ ตีว่ามันครึ่งครึ่งพอดีนะ ตรงนี้มันจะห้าสิบอัตโนมัติเพราะว่าอันนี้หนึ่งร้อยลบด้วยห้าสิบมันจะห้าสิบอัตโนมัติ ไม่ว่าเราจะบอกไป โอเค อ๋อมันจะมีตัวบนที่ปล่อยฟรีเนาะมันเลยบอกขนาดได้ แต่ ช่วงล่างตรงนี้โอเค ความหนาตรงนี้เราก็เอายี่สิบด้วยแล้วกันเอายี่สิบด้วย ถือว่าไอ้พวกสล็อตพวกนี้มันเท่าๆกันหมดเลยนะครับ ลองซูมเอาดูว่าเป็นไง มันดูสั้นไปนิดหนึ่งนะครับเราอาจจะ ปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็แบ่งเป็นหกสิบ หกสิบดู หนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้ก็หกสิบ นี่ก็หกสิบ โอเคจะเห็นว่าดูดีขึ้นนะครับ ถ้ามองด้านข้างเรากดลูกกลิ้งค้างนะครับกดลูกกลิ้งค้างก็จะเห็น ลักษณะนี้นะครับ โอเค ไปที่คำสั่ง extrude ได้เลยนี่นะครับไปที่ feature ตอนแรกอยู่ที่ sketch ไปที่ feature กด extrude นะครับ โอเคอยากดูรูปมุมสามมิติกด space bar ที่คีย์บอร์ดหนึ่งครั้งนะครับมันจะ แป๊บนะครับต้องคลิกที่หน้าจอก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตติ๊กออกก่อนนะ มันค้างคำสั่งเลยโอเคนี่ แล้วก็ตัวนี้มันจะขึ้นคำสั่งตัวนี้มา คลิกตรงนี้มันจะดูในมุมสามมิติเห็นว่ามันหายไปถ้าอยากให้มันค้างกด space bar ขึ้นมาใหม่ จากนั้นปักหมุดไว้นะครับเนี่ย กดแล้วมันจะไม่หายไปนะมันจะ เวลาดูด้าน front ด้าน right side ด้าน top เนี่ย นะครับมันก็ จะรวดเร็วมากขึ้นนะครับไปที่ extrude ความหนาเราอาจจะเดาเราเดานะครับดูตรงนี้แล้ว กะกะไว้ให้ออกจาก mid plane ทีนี้จะเห็นว่ามันไม่ได้ออกจาก mid plane ลักษณะยังไง นี่ออกจาก blind blind แปลว่ามืดหรือว่าถ้าเป็นคนเขาเรียกว่าแปลว่าคนตาบอดก็คือมัน มันออกจากผนังที่มันทึบที่มันมืดเนี่ยมันไปฝั่งเดียว ให้แนะนำให้เลือก mid plane mid point plane ครับ mid plane เห็นว่าทั้งหมดสี่สิบเนี่ยมันจะไปฝั่งละยี่สิบ ยี่สิบตรงนี้นะครับ ถ้าเราเจอพวกรูเจาะที่มันอยู่กึ่งกลางเนี้ยแนะนำเลยนะครับสเก็ตออกจาก mid plane นะครับใช้ได้แน่นอน อาจจะ โอเคลองปรับเป็นสักห้าสิบ ลองดูด้าน right side ดูสิ โอเค right side มันก็ดูใกล้เคียงเนาะงั้นเราก็เอาประมาณห้าสิบ เด็กถูกนะครับส่วนของโค้งนี่ไม่ต้องกังวลแล้ว มีเทคนิคลัดนะครับตรงนี้ เราจำได้ไหมเรา extrude มาทั้งหมดห้าสิบ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวที่จะให้เราทำ chamfer โทษที fillet นะครับ fillet ก็คือการทำโค้งๆรัศมียี่สิบห้า มันจะได้ครึ่งหนึ่ง อ่ามุมนี้ พยายามคลิกให้โดนเส้นเส้นมุมๆนะครับถ้าไม่ได้เราก็ กดแล้วก็ delete ออกได้นะครับอย่างเช่นอันนี้สมมุติกดผิด คลิกที่มันนะครับแล้วก็ คลิก delete ออกเห็นว่าเส้นมันหายไป สมมติเรากดผิดเราก็กดใหม่นะ นี่เอารัศมียี่สิบห้านะครับถามว่าทำไมต้องยี่สิบห้าเพราะว่า ตอนแรกเลยนะครับที่ เรา extrude ไปมันทั้งหมดห้าสิบครึ่งหนึ่งก็คือยี่สิบห้าอ่ะที่ต้องการให้มันอยู่ครึ่งหนึ่งเราจะเห็นว่าจากด้าน top เนี่ย มันมันโค้งไปถึงตรงกลาง นะนะครับเราจะได้อัตโนมัติเลยตรงนี้ ง่ายมากนะครับ นี่เป็น เทคนิคลัดอย่างรวดเร็วเลยนะครับเนี่ย ถ้าใครไม่รู้เนี่ยเขาก็จะต้องไปสร้างด้าน top ก่อน ก็คือสร้างด้าน top ให้มันเป็นลักษณะโค้งๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ extrude ลงมาแล้วยังต้องมาเสียเวลาสร้างตรงนี้อีกนะครับ โอเคต่อไปด้านข้างตรงนี้ fillet ไปตรงนี้นะครับกดลูกกลิ้งค้างครับมาดูด้านนี้หรือจะมาคลิก plane ฝั่งนี้ก็ได้นะมันจะอยู่ plane ฝั่งนี้จากอันนี้ด้าน front นะครับ เราคลิกตรงนี้ได้ ไอ้ตรงนี้ช่วยเราได้เยอะนะครับ กดลูกกลิ้งค้างเอียงนิดหน่อยจะได้เห็นมิตินะครับ มองภาพง่ายขึ้น โอเค คลิกตรงนี้พยายามอย่าไปคลิกกึ่งกลางนะมันจะมีสีส้มๆแต่มันจะล็อกนะครับ เราพยายามคลิกให้มันเกิดเส้นทั้งเส้น อันนี้ยี่สิบห้าไม่ได้ยี่สิบห้ามันจะไปกึ่งกลางเนาะอ่าอันนี้เราเดาเอาแค่ฝั่งละรัศมี ลองแค่สิบพอ จะดูดีไหมกด enter สองครั้งหรือติ๊กถูกก็ได้นะครับ โอเคอ่ะลองไปรูปสามมิติดู มีความใกล้เคียงไหมถ้ามองจากรูปนี้ใกล้เคียงครับ โอเคงั้นเราก็เอาเท่านี้เลยสิบ ต่อไปเป็นการเจาะรูเราเอาง่ายๆก่อนเอาตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับอ่ะไปที่ด้าน top นะครับ โอเคเจาะรู อ่าเราเจาะรูตรงนี้ใช่ไหมเราก็คลิกสเก็ตคลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็ได้แล้วก็ไปที่สเก็ตตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์สเก็ตใช้คีย์ลัดเลยนะครับ คลิกเมาส์ขวาค้างไปที่รูปคำสั่งวงกลม อย่างนั้นมันอยู่กึ่งกลางพอดี อันนี้แหละคือข้อดีที่ทำไมต้อง extrude แบบ mid plane นะครับ เนี่ยจะช่วยเราได้มันจะมีจุด mid point ตรงนี้ mid point ก็คือจุดกึ่งกลาง เอาเมาส์ลากไปยังไม่ต้องคลิกอะไรนะครับ ตรงไหนก็ได้แต่มันเกิดจุดๆตรงนี้เหมือนไกด์เรา ไปใช้เส้นนะครับ คลิกเมาส์ขวาค้างไปที่เส้น เอาเมาส์ไปชี้ให้มันเกิดจุดส้มๆเห็นว่ามันมีจุดเหลืองๆข้างรูปดินสออันนั้นแสดงว่าเราคลิกโดนจุด โอเคมาให้มันเป็นเส้นตรง รู้ได้ไงว่าเส้นตรงมันจะเกิดสี เหลืองเส้นเส้นสีดำแล้วมีกรอบสีเหลือง ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ขึ้นอะไรโอเคมาถึงจุดตรงนี้โอเคติ๊กออกกด อี เอส ซี หนึ่งครั้งเพื่อที่จะยกเลิกคำสั่ง ใช้คำสั่งมาใหม่ มาเส้นตรงนะครับ มาถึงจุดนี้เลย คลิกนะครับ อ่าอันนี้เราต้องคลิกปิด ปิดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง extrude หมดนะครับ การ extrude cut นะครับ cut ก็คือตัดทิ้ง การจะ extrude cut ได้แล้วมันต้องเป็นพื้นที่ปิด โอเค จากนั้นเรา คลิกเมาส์ขวาค้างครับ เพื่อที่จะใช้คำสั่งไอ้นี่นะบอกขนาด ดูแล้วมันจะ ประมาณนี้ก็พอได้นะตีว่ายี่สิบก็พอ ลองดูแบบ ประมาณนี้ นี่เรากะนะครับ ให้มันออกมา แต่ลองดู ว่าอันเดิมมันเท่าไหร่ ตัวนี้ประมาณสิบแปดเราให้มันออกมาสักสักสิบห้าก็พอ โอเคอันนี้ก็พอไหวนะใกล้เคียง ใกล้เคียงอยู่นะครับ โอเคจากนั้นเราลบออกลบเส้นนี้ออก ถามว่าไม่ลบจะเกิดอะไรขึ้นงั้นเวลา extrude cut เนี่ยมันจะให้เลือกพื้นที่ว่าเราจะ extrude อันไหนเพราะมันมีพื้นที่ปิดสองอัน เนี่ยอย่างเช่น เราจะให้ extrude อันนี้เห็นว่า เราเห็นเหลืองๆไหมมันจะตัดเฉพาะพื้นที่ที่เราเลือก ไอ้ตรงนี้มันไม่ตัด เห็นว่ามันมีพื้นที่ปิดสองอันนะครับ หรือ เราจะเลือกอันนี้ นะครับ หรือมันก็เลือกด้วยได้แต่ควรจะ เป็นพื้นที่ปิดนะครับ เห็นว่าอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ปกติแล้วอันนี้พี่ คลิกที่ตัวมันแล้วพี่คลิก edit sketch พี่จะทำให้เป็นพื้นที่ปิดอันเดียว นะ นี่ก็คือลบเส้นนี้เดี๋ยวเรามันมันก็ไม่ต้องเลือกอะไรมันก็ extrude cut ไปทั้งหมดตรงนี้เลย เห็นนะนะครับอ่ะกด finish งานครับ ก็คือ finish คำสั่งนี้เรามองรูปตรงนี้สิโอเคเดี๋ยวเริ่มดูรูปจริง มีความใกล้เคียงอยู่นะ แต่ว่ารู้สึกว่าของเรามันจะยาวตรงนี้ไปนิดนึง อาจจะต้องปรับ ปรับระยะฝั่งนี้ให้มันสั้นลงนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเดี๋ยวสร้างก่อน โอเคต่อไปเป็นลักษณะ counter bore เห็นไหมนี่มองจาก right side ก็เห็นว่าเป็น counter bore front ก็เป็น counter bore counter bore ก็คือมี วงกลมมันใหญ่เจาะลงไปแต่ไม่ทะลุหมดนะมีความลึกของวงกลมใหญ่จากนั้นมีไอ้รูเล็กเนี่ยเจาะทะลุอยู่ตรงกลาง สั่งง่ายมาก เดี๋ยวเอาแบบบ้านๆเลยคนที่ไม่รู้จะทำอย่างไงนี่เลยเราคลิกสเก็ตธรรมดา นะครับ ไปที่ด้าน normal ไปด้าน top ก็ได้หรือคลิกตรงนี้ก็ได้คลิกตรงนี้ก็คือเป็น normal นะครับตรงนี้ แล้วมันคืออะไร เอ่ออย่างเช่นจริงๆมันไม่มีพื้นที่แปลกๆ มันจะมีอย่างเช่นระนาบเอียงอะ ถ้าระนาบเอียงเรา บางทีมันเลือก plane ไม่ได้ไง อย่างไอเนี้ยมันเป็น plane ปกติอย่างเช่นด้านนี้เราก็คลิกด้าน top มันก็จะตั้งฉากแล้ว แต่บางรูปเนี่ยมันมีพื้นที่เอียงๆถามว่าทำไงเราก็คลิกตัวนี้เลยนะครับมันจะตั้งฉากกับระนาบที่เราต้องการโอเคคลิกสเก็ตใหม่ อันนี้แบบบ้านๆนะครับเดี๋ยวลบออก ให้ดู มิติเอาเมาส์ไปลากๆเอาให้มันผ่านจุด สัมผัสวงกลมด้วยอ่ามันจะขึ้นจุดตรงนี้ให้ auto นะครับคลิก เนี่ยเราก็คลิกสร้างวงกลมใหญ่สมมติพี่บอกขนาดเรียบร้อย extrude cut ลงไปอ่ามองจากด้านข้างน่าจะเห็นชัดกว่าเอาประมาณสักห้าก็พอละลองดู อ่าโอเคเนี่ยก็ให้มันลึกแค่นี้ เห็นไหมลึกแค่นี้จากนั้นเราก็สร้างต่อก็คือสเก็ตเข้าไปที่ plane แล้วก็ วงกลมเอาเมาส์ไปถ้ามันไม่ขึ้นจุดกึ่งกลางเอาเมาส์ไปสัมผัสวงกลม แล้วก็สร้างไอ้วงกลมเล็กตรงกลางแค่นี้เองนะครับง่ายไหม แล้วก็ทะลุหมด อ่าอันนี้วิธีบ้านๆนะครับ วิธีเอาตัวรอด ง่ายๆนะครับ อันนี้พี่ลบ กด delete ได้เลยนะ delete นะครับสเก็ตก็ delete อ่าเอาวิธีแบบใช้เครื่องมือบ้าง ใช้เครื่องมือทำไงนะครับอ่าไปที่คำสั่ง Hole Wizard ดูรูปนี้โอเค เดี๋ยวมันก็จะมีให้เลือกนะครับเราก็เลือกที่มันเป็น counter bore นะครับ จริงๆมีเลือกตามแคตตาล็อกก็ได้นะครับ นี่รูปนี้ก็เป็น counter bore แล้วมันก็จะมานี่ เป็นอันนี้แคตตาล็อกแคตตาล็อกก็คือมีน็อตจริงๆที่มันมีขนาดเท่านี้เลยนะครับ พี่เอาสัก เอ็ม สิบ เอ็ม สิบ ก็คือ diameter สิบ เป็นสวมแบบพอดีอันนี้มันเลือกได้นะครับ เลือกจาก by show custom นะ เดี๋ยวจะขึ้นรูให้ไอ้รูเล็กเอาเท่าไหร่ รูเล็กสมมติพี่ต้องการแค่สิบ แต่รูใหญ่ แต่มันใกล้กันเนาะ ถ้าเราจำได้ทั้งหมดเรา เรา extrude ไปทั้งหมดห้าสิบ แต่รูตรงนี้มันเล็กกว่าประมาณหนึ่ง เพราะว่าสุดให้รูกว้างสุดพี่เอาสี่สิบ ตรงนี้เอาสามห้า เดี๋ยวต่างกันแค่ห้ารูเล็กกับรูใหญ่ ลึกลงไปแค่ สักสิบนะครึ่งหนึ่งเนาะเพราะว่าเราปรับไว้ตรงนี้ยี่สิบ เราก็เอาครึ่งหนึ่งเอาประมาณ สิบ พื้นนี่ไม่เอาครับ โอเค End condition อันนี้เอา ให้มันลึกหน่อยก็คือเราต้องการให้มันทะลุหมด นะครับต่อไปเลือก position คลิก sketch อ่าอย่าเพิ่งคลิกอะไรเอาเมาส์ หาจุดที่มันอยู่ตรงกลาง อันนี้มันล็อกกันแล้วมันขึ้นสีเหลืองๆอ่าเราเอาเมาส์ไปสัมผัสไอ้ขอบกลมๆเห็นไหมมันจะขึ้นไอ้จุดตรงกลางให้ ดังนั้นเราคลิกนะครับ อ่ากดลูกกลิ้งค้างมาดูด้านข้าง เรียบร้อยนะครับเป็นไง ทีเดียวจบ อ่าอันนี้ ก็ติ๊กถูกไปอ่าลองดูสิ โอ้จะเห็นว่าเกิดความผิดพลาดของการออกแบบของเรานะ เรากำหนดใหญ่ไปนะครับตัวสี่สิบมันทำให้กินเนื้อชิ้นงานด้านในตรงนั้น เรามองด้านข้างเปรียบเทียบกับรูปจริง โอเค แปลว่าสี่สิบใหญ่ไปอาจจะปรับเหลือสามสิบรูเล็กสามสิบห้ารูเล็กได้ไหมเราลองดูด้านบน โอเคเหมือนจะ พอได้นะใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับ โอเควิธีปรับแก้นะครับก็ กลับไปที่ counter bore คลิก edit feature นะครับ edit feature เลื่อนลงมาตรงนี้ ตรง custom เมื่อกี้สี่สิบใหญ่ไปนะครับ สามสิบห้าอันนี้เราปรับสามสิบเลย ส่วนตัวนี้เอาเหลือยี่สิบห้า ลองดู โอเค โอเคเราจะเห็นไอ้เส้นนี้ไหม เส้นลางๆตรงนี้เห็นมันชิดขอบเรากดลูกกลิ้งก็ได้เห็นว่ามันชิดขอบซึ่งมันไม่สมจริง มันใกล้ๆเคียงขอบมากเลยแต่ของเขาเหมือนมันจะเลื่อนลงมาหน่อย ไม่เป็นไรเรา extrude ไปเดี๋ยวเราค่อยไปยื่นระยะให้ตรงนี้ออกนะครับ ไปลดฝั่งนี้ยืดตรงนี้น่าจะใกล้เคียงละ โอเคปรับระยะแค่นี้ครับ ปรับเป็นสามสิบ ยี่สิบห้านะครับ ติ๊กถูก ลองดูสิ อ่าสมจริงมากขึ้นเห็นนะ ใกล้เคียงมากขึ้นแต่ว่าอาจจะ เพิ่มระยะตรงนี้เข้าไปหน่อยอันนี้ก็ดูดูหนาไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเราเอาปรับให้มันเท่ากันแล้ว เออ โอเค โอเคเราไปเอาเมาส์ไปลางๆไว้ตรงนี้ โอเคตั้งแต่แรกเลยคลิก edit sketch มองด้าน normal มันก็คือด้าน front งั้น ตรงนี้เราปรับลดเหลือห้าสิบ ตรงนี้เมื่อกี้ลดลงไปสิบเราก็เพิ่มไปสิบเป็นเจ็ดสิบ โอเค ลองประมาณนี้ดูว่าเป็นไง work ไหม คลิก finish ตรงนี้ โอ้กลายเป็นสั้นไปตรงนี้ นะ <coughs> ตรงนี้ไม่เห็นรูด้านล่าง ที่ลองดูครับตรงนี้ดู โอเค โอเคนะครับ น่าจะเป็นมุมมองในการมองถ้ามองแบบ isometric โอเค ตรงนี้เราน่าจะกว้างไปเดี๋ยวเราไปลดหน่อย ก็คือเอาเมาส์ไปชี้ดูมันคือตรงไหนก็คือตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปลดระยะ คลิก edit sketch ไปที่ด้าน top view ตรงนี้พี่ลดเหลือสิบ กด enter สองครั้ง คลิก finish ก็ได้ ดูสิโอเคฝั่งนี้ใกล้เคียงละ ก็แต่มันยังดู ดูเหมือนกว้างๆไปหน่อย ถ้าเอาแล้วพอได้นะครับ มีตรงนี้จริงๆเขาต้องเห็นขอบด้านล่างแต่เราไม่เห็นนะ อาจจะเป็นเพราะว่ารูตรงนี้เราเล็กไป นะครับ อาจจะเล็กไปหน่อย โอเค อันนี้กลับไปที่ด้าน top ดูสิไปดูด้าน top ก็ใกล้เคียงแล้วนะ เห็นไหมโอเคเดี๋ยวเราดูแบบเป็นเส้นปะบ้าง นะตรงนี้ ค่อนข้างจะใกล้เคียงแล้วเนาะตรงนี้เราอาจจะสั้นไปหน่อย แล้วก็ดูตรงนี้สิดูด้านข้าง โอเคเป็นเส้นปะเส้นปะตรงนี้ เดี๋ยวก็ใกล้เคียงหมดละมองด้านไหล่ซ้ายดูเหมือนแบบเอาไหม นะโอเค โอเคเกือบจะ perfect เลยนะ อ๋อโอเค ถ้าเรามองด้านข้างเนี่ย จะเห็นว่าตรงนี้เขามีแค่สองเส้น ของเรามีหลายเส้นมากเลย หลายเส้นมาจากอะไรเดี๋ยวดูก่อน โอเคขอบขวา โอเคพี่สงสัยว่าไอ้ข้างหลังนะมันไม่เท่ากัน อาจจะบอกขนาดไม่ครบนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปปรับแก้หน่อย โอเคนะครับนี่พี่กลับมาที่เดิมนะครับ พี่ขอเช็คอันนี้นิดนึงเคาน์เตอร์บอลนะครับสเก็ต โอเคพี่เดาว่ามันไม่อยู่กึ่งกลางนั่นเอง เนี่ย งั้นพี่ใส่ relation <coughs> ก็คือคลิกจุดตรงกลาง กด Control ค้าง แล้วก็คลิก คลิกจุดกึ่งกลางตรงนี้ โอเคให้มันขึ้นส้มๆ คลิกนะครับเนี่ยมันจะเลือกมาสองจุดที่เราเลือกเมื่อกี้จากนั้นบอกให้มันตรงกันในแนวนอน เดี๋ยวมันจะเลื่อนให้ละ เพราะนี้มันจุดอ้างอิงมันจะเลื่อนในตรงนี้ไปนะครับติ๊กถูก finish นะครับ โอเคอ่ะ มาดูใหม่เส้นมันต้องสมมาตรนะ ปึ๊บเป็นไงสมมาตรเรียบร้อยนะ เห็นไหม จริงๆไอ้เส้นนี้ไม่มีเพราะว่ามันเป็นเส้นของไอ้ขอบขอบที่เรา fillet มันเลยขึ้นมา โอเคสมจริงนะอันนี้นะ เรียบร้อยนะเอาประมาณนี้เนาะ อ่าวิธีการใส่สีนี่เลยคลิกที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสอนการใช้ ไว้แบบด้วย นี่เราก็เลือกสีตามชอบเลยนะ สีนี้ก็ได้ก็ดูสวยดีนะอันนี้สีออกสนิมสนิม อันนี้ นี่ก็จะดูเงาเงาหน่อย นะครับ แล้วก็จะดูออกช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะ โอเคพี่ชอบอันนี้ ติ๊กถูกนะ แต่ว่ามันมีความเงางามใช่ไหม นี่เนื่องจากของพี่มันมีตัวรีวิวตรงนี้นะครับ นี่รีวิว ใครไม่มีนะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ ท้ายตอนท้ายคลิปนะครับสามารถไปปรับแก้ได้เลยสามารถทำได้ทุกรุ่นเลยนะครับพี่ รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอันนี้ไว้แล้วก็ไปสรุปไว้ในลิงก์แล้วนะ โอเควิธีการทำแบบ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวแถมให้ไปเลยนะครับคลิกตรงนี้ออกมานะครับ มันจะสามารถทำได้รวดเร็วก็คลิกตรงนี้ก็ได้เนี่ย คลิก Save and Insert โอเค ก็คือมันบอกว่าให้เซฟรูปนี้ก่อน ครับเราก็เซฟไปอยาก เซฟ นี่รอมันสักนิดนึงเพราะมันจะมันจะต้องโหลดไปที่ไฟล์ แคด ไฟล์ Drawing นะ โอเคตอนนี้มันก็ไปที่ Drawing สมมติเราไม่ได้สร้าง Drawing ไว้เราก็เลือกอันไหนก็ได้ตามที่เราชอบพี่เอาอันนี้นะ อ่ะพี่พี่โอเค จริงๆมันเลือกขนาดกระดาษได้หน้าเมื่อกี้ โอเคนะครับนี่มันจะเลือกให้ว่า ฝั่งนี้ก็คือมันมันจะไปเลือกชิ้นงานที่เราสร้างนะครับ เลือกชิ้นงานที่เราสร้างแล้วมันจะโดดมา โหลดมาตรงตรงนี้นะครับก็เลือกได้เอาด้าน front เอาพี่เอาด้าน front หรือเอา isometric เอามุมมองไหนมา อยากได้อันไหน ได้หมดนะครับเอา current ไหมก็คือไอตอนที่ปัจจุบันเรามันอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นนะ แล้วพี่ลากเข้ามาก็ง่ายๆแบบนี้เลย ครับปรับได้นะ ปรับให้มันเงา เป็นเส้นปะเป็นสี เป็นธรรมดา อันนี้นะพี่ชอบให้มันมีสี นี่ลักษณะนี้เลือกสเกลได้คลิก use scale อันนี้สองต่อหนึ่ง รุด สองต่อหนึ่งจริงๆมันก็ดูพอดีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้หนึ่งต่อหนึ่งมันดูเล็กไป อ่าพี่กลับไปสองต่อหนึ่งนะดูสวยแล้วนะครับน่าติ๊กถูกถ้าเราพอใจแล้ว นี่เราคลิกตรงนี้เลือกมาได้วิธีที่สองครับเวลาเอามานะครับ ไฟล์ Drawing นะครับเราคลิก ตัว view layout ตรงนี้ อ่าเราสาม view standard ก็ไปสมมุติเราไม่มันไม่มีตรงนี้เราก็ไปเบาหาไอตอนที่เราเซฟ เลือกมา double click ครับมันมาให้แล้วจบนะ เดี๋ยวสอนไปด้วยเลยอันนี้มันขาดตัวเส้น เส้นประถูกไหมเส้นประนะครับอ่าให้เราคลิก จะกด control ค้างแล้วคลิกเลือกไปหมดเลยก็ได้หรือทำทีละรูปก็ได้อ่ะอย่างนี้ อ๋ออันนี้มันมันมาจากไฟล์ต้นฉบับมันก็จะเป็นทั้งหมดเลย โอเคมันก็มีเส้น แต่สังเกตดูมันจะมีบางเส้นที่เราไม่ต้องการอย่างเช่นตัวที่มันโค้งๆ fillet ตรงนี้ อ่ะถามว่าทำไงนะครับ คลิกนะครับ คลิกขวา เนี่ยคลิกขวาตรงบริเวณให้มันเกิดปะๆนะอย่าไปคลิกที่รูปนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ tangent edge เป็นขอบนะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ tangent edge remove นะครับปึ๊บนะหายไปหมดละ นะครับ โอเค เราเติมอะไร <coughs> เติมเส้น center line นี่ไปที่นี่เลยนะครับ มันมี center mark แล้วไง center line คลิกโชว์ตรงนี้ ตรงนี้มีไหม โอเคนะครับ โอเคติ๊กถูก นี่ใส่ center mark เข้าไป เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ มี center line จริงมันมีเส้น เส้นตรงนี้ที่มันเกิดขึ้น เนื่องจากตอนเราเราสร้างเราใช้ fillet เราไม่ได้สร้างให้มันโค้งจริงๆ มันเลยเกิดเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค พี่ลองคลิกว่ามันจะหายไหม Tangent remove โอเค หายนะครับก็หายไป เรียบร้อยตรงนี้ ตอนแรกเราทำแต่ตรงนี้เนาะฝั่งนี้เราไม่ได้ทำ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ การทำ Drawing นี่ รูปนี้ครับ <coughs> เสร็จแล้วเราก็เซฟ จริงๆ Drawing เราสามารถทำเป็นของตัวเองได้ อันนี้พี่ทำลิงก์วิดีโอสอนไปแล้ว เนาะ ไงช่วยกด subscribe ช่องให้พี่ด้วยนะครับ นี่ช่องของพี่นะครับ สามารถเข้าไปดูวิดีโอต่างๆ เกี่ยวกับ SolidWorks ได้เลยไปที่ playlist นะครับ นี่ สอนทั้งหมดเลยตั้งแต่เขียนแบบพื้นฐานสร้างอย่างไง อันนี้คำสั่งนี้ใช้อย่างไรนะครับ มีใช้คำสั่ง remove revolve pattern linear mirror นี่สำคัญเลยนะเนี่ย เพราะว่าช่วยให้เราสร้างได้เร็วขึ้นนะครับ บางคำสั่งเนี่ยช่วยได้เยอะ มีการทำ preview ด้วยนะครับ ลองดู มีการประกอบชิ้นงานนะครับ ไปฝึกทำหรือว่าดู ดูไว้นะครับ เพื่อทำความเข้าใจได้นะครับ โอเค ควรช่วย กดติดตามให้ด้วยนะครับ งั้นวิดีโอนี้ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ